เป็นรถ ตุกๆ3ล้อ นะที่จอด รอรับส่งลูกค้านะนักท่องเที่ยวนะที่มาเที่ยวนะสนามหลวงนะ เมืองกรุงเทพนะตรงนี้นะมีคนเข้าไปสักการะด้วยนะ กระทรวงนะกระทรวงกลาโหมนะ เล่นใหญ่นะ มีลายก็บอกเลย นักท่องเที่ยวนะ ยังมาเดินกันเยอะอยู่นะตรง สนามหลวงนะ นักท่องเที่ยวถ่ายรูปนะ เพราะผมหลอยสนิม FC ในวันนี้ผมก็อยู่กันที่หน้าวัดโพนะ นี่ผมก็เดินมา แต่กลาโหมนะจนมาถึงหน้าวัดโพนะ เพื่อพาเพื่อน FC นะ มาเดินเที่ยว ตรงวัดโพนะมาการ วัดโพกรุงเทพมหานครนะ EP นี้นะ ตามไปดูข้างในกันเลยนะ ว่าจะ มีความสวยงามแค่ไหนนะ ที่กำลังเดินเข้าไป ด้านในวัดนะ เข้ามา ด้านในวัดแล้วนะ ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะก็มีค่าบริการด้วยนะ แต่คนไทยก็ เข้าฟรีนะที่วัดโพนะ สอบถามพี่เข้ามาแล้วนะ บรรยากาศด้านในนะวัดนะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนซีเดินดูก่อนนะ ก่อนหนึ่งไปดูน้ำตกทางด้านนี้ก่อนเลยนะ ตรงนี้มีน้ำตกอยู่ด้วยนะ
ไหนเนี่ยข่าวดิ
ด้านหน้านี่เป็นรูปปั้นนะ ข้างๆก็เป็นรูปปั้นนะ เหมือนกันเลยนะแกะสลักสวยงามมากเลย นี่เป็นประตูนะมีลวดลายนะ แผนโบราณนะ นักท่องเที่ยวนั่งรอเข้าไปนวดแผนโบราณ ด้านหน้าเยอะเลยนะ เดินไปด้านในโบสถ์ก่อนนะ หาที่สักการะพระข้างในก่อน นะเป็นรูปปั้นพระนะ พุทธรูปนะสีเหลืองทอง สวยงามเลยนะ ทางเข้ามานะ โบสถ์จะอยู่ด้านนู้นนะตรงด้านหน้าตรงนู้นนะ เล่นลำไทยด้วยนะ ด้านในนะ ไม่ได้ FC ไปไหว้พระนะ พระปางประธานนะตรงนี้ นี่ก็นมัสการ พระเสร็จแล้วนะวันนี้นะ นี่มีแต่งชุดไทยด้วยนะ ไปมาเดินมา นึกว่าออกด้านนอกไม่ใช่นะ FC เดินเข้ามาด้านใน มาเจอกับ พระธาตุด้านในนะสวยงามมากเลยนะ เดินมาแบบไม่รู้เลยนะ ว่าตรงนี้มีพระธาตุประดิษฐานอยู่เดี๋ยวเราลองเดินไปถ่ายด้านหน้ากันนะ มานึกว่าออกไปด้านนอกนะแต่ได้เดินเข้ามาด้านในอีกนะผมจะพาเพื่อน FC เดินเข้าไปดูด้านในอีกนะ
เป็นหมอประจำตัวพระพุทธเจ้า
이거 봐, 이거 봐. 마사지 혈점이야. 주용 한점. 혈점. 주용 한.
น้ำตกด้วยนะ วันนี้น้ำตกสวยเลยนะ ตอนนี้นะ ผมก็สอบถามพี่เขาที่ ดูแลอยู่ด้านในนะป้าเขาก็บอกว่าที่ประดิษฐานพระนอนอยู่ ด้านหลังผมเนี่ย ตรงนี้นะ ผมจะพาเพื่อนที่เดินเข้าไปดู ที่ประดิษฐานเป็นพระพุทธรูปนอนอยู่นะ ปางนอนนะตรงนี้นะ เดินตามเข้าไปดูข้างในเลยนะ ผมก็ ว่าจะ ถ้าเสร็จจากตรงนี้แล้วผมก็จะพาเพื่อนออกไปหาของกินนะ ไปหาร้านอะไรอร่อยอร่อยนะ เดี๋ยวเข้าไปชม พระปาง พระพุทธรูปปางนอนข้างในก่อนนะ ที่ประดิษฐานพระปางนอนนะ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะมากนะตอนนี้นะ เยอะมากนะตอนนี้นะผมก็เข้าแถวนะ
얼굴과 같이.
นี่นะเป็นปางพระนอนนะเพื่อน FC นะนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะ พระพุทธรูปปางนอนองค์ใหญ่นะที่วัดโพนะสวยงามมากนะถ้ามาจริงๆนะ นักท่องเที่ยวล้นหลามจริงๆวันนี้ศรัทธาเยอะมากนะทั้งไทยทั้งต่างชาตินะ สีเหลืองทองอร่ามเลยนะ เราไปจนถึงด้านหน้าเลยนะ ทะลุออกมาได้นะเพื่อนๆ FC โอ้โหคนแน่นเยอะมากเลยนะ ตรงที่พระ ประธานตรงนี้นะปางนอนนะ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะ ศรัทธาล้นหลามจริงๆวันนี้ บรรยากาศนักท่องเที่ยวนะด้านหน้า ทางเข้านะ เดี๋ยวเราไปตี ของ กันหน่อยไหมมีนักท่องเที่ยวตีคลองนะ ของใหญ่นะเราลองตีดูนะ นี่เป็นที่ร้านขายของนะขายของที่ระลึกนะ ที่อยู่ด้านในวัดนะ สำหรับนักท่องเที่ยวนะ ที่สนใจนะ อยากจะได้ของที่ระลึกนะตรงนี้นะ มีพวกภาพวาดเลยนะ เป็น หลายอย่างเลยนะ นี่ก็เป็นพวกสร้อยกำไลนะ ส่วนนี้เป็นหมวกนะ เป่านะ แบบที่ผมใช้อยู่นะ ลวดลายของอาขานะ มันเป็น ลายลวดลายเลยด้านหน้านะ ร้านค้านะ เป็นร้านขายไอติมเลยนะ ด้านหน้าเนี่ย ตรงนู้นนะที่เดินออกมานะวัดอยู่ด้านนู้นนะ มันขายน้ำดื่มอย่างเงี้ย เกาเหลาเลือดหมูนะตัวเนี้ย กับผัดกะเพรานะ เนี่ยเป็นเมนูที่ผมอยากจะพาเพื่อน FC มากินนะ เกาเหลาเลือดหมูเนี่ยนะ ผมเห็นนั้นลุงเด่นมากินนะตรงข้างกลาโหมนะ ผมก็ไม่รู้จักร้านนะผมก็เลยตามไปไม่ถูกนะ เรียกร้านนี้เลยแล้วกัน อร่อยมากนะ ได้ก็ น่าจะใกล้เคียงกับร้านที่ลุงเด่นไปทานนะ ลุงเด่นเชียงรายนะ ไว้เจอกันใหม่นะคลิปหน้านะ ว่าผมจะพาเพื่อน FC ไปเดินเที่ยวที่ไหนนะจะไปหาอะไร เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ากัน